สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเว็บไซต์ที่ใช้หางานในเบลเยียมนะคะ ของฝั่งที่พูดภาษาดัตช์นะเพื่อนๆ ฝั่ง Vlaanderen นะคะ แต่ว่าอันนี้เอจะยกตัวอย่างเฉพาะของกรมการจัดหางานที่นี่นะคะ ชื่อเว็บว่า VDAB นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอจะบอกวิธีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีเข้าไปดูข้างในเนี่ย เข้าไปยังไงนะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรเข้าไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เอจะโชว์ให้เป็นขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เราก็ดูนะคะ เราก็เปิดโทรศัพท์เนาะ เปิดโทรศัพท์มาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเข้ารหัส แล้วก็ไปพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ว่า VDAB เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ VDAB เนาะ นี่ดูทองคำรูปพรรณด้วยนะนี่ <laughs> VDAB อันนี้มันจะขึ้นมาเลยนะคะ VDAB นะ กดเข้าไป เราก็จะเห็นว่า VDAB นะคะ แล้วก็มันจะมี Vind een job อันนี้ก็คือหางานนะคะ Vind een opleiding ก็คือการอบรมนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรง Vind een job นะเพื่อนๆ กดเข้าไป Vind een job นะคะ มันก็จะขึ้นหน้า VDAB เนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น อันนี้คุกกี้ แล้วก็กดออก มันก็จะบอกว่าตำแหน่งอะไร หรือบริษัทอะไรนะคะ อันข้างบนนะเนาะ แล้วก็อันข้างล่างก็คือรหัสไปรษณีย์อะไร หรือว่าเมืองอะไรนะเพื่อนๆ สมมติเอเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ เอก็จะเอาตำแหน่ง verpleegkundige ก็คือตำแหน่งพยาบาลนะเพื่อนๆ เอก็จะพิมพ์ verpleegkundige เดี๋ยวนะคะ Verpleeg เดี๋ยวนะ ผิด ผิด verpleegkundige ก็พิมพ์เมือง เออยู่เมืองฮัลเลอร์นะคะ ก็พิมพ์เข้าไป ฮาเลอร์อันนี้มันก็จะขึ้นมาฮัลเลอร์นะคะ รหัสไปรษณีย์ 1500แล้วก็เข้าไปกด เราก็จะเอาห่างจากบ้านเรากี่กิโล เราก็เอา20กิโลนี่แหละเนาะเพื่อนๆแล้วก็ กดออกแล้วเราก็ ค้นหานะคะ อันนี้ก็ค้นหาเนาะ ค้นหา เขาก็จะขึ้นมานะคะ เราก็เลื่อน เลื่อนขึ้นไป เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่ม ตำแหน่ง ขึ้นมาเลย Verpleegkundige อันนี้อยู่เซนต์ปีเตอร์สเลวก็คือไม่ไกลจากบ้านเอเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 8 7-8 โลนะคะ น่าจะประมาณ 7-8 โล อันนี้ก็ Thuisverpleging ก็คือตามบ้านนะเพื่อนๆ พยาบาลตามบ้านนะคะ อันนี้เป็นของบริษัท Wit Gele Kruis นะคะ ก็เป็นฝั่งอยู่ใกล้ๆฮัลเลอร์เนี่ยค่ะ อยู่แถวฮัลเลอร์ แล้วก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราก็เลือกว่าเราอยู่เมืองอะไร อันไหนอยู่ใกล้ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้บ้านเอ ใกล้มาก ใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นบ้านพักคนชรานะคะ Woonzorgcentrum BZC นะคะ เขาจะเขียนเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านเอ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของWit Gele Kruis เหมือนกัน ก็ตามบ้านเหมือนกัน เขาก็จะมีเยอะนะเพื่อนๆนะ มีเยอะมาก มีหลายตำแหน่งเราก็กดเข้าไปดูสมมติเรากดเข้าไปดูสมมติเรากดเข้าไปดูVerpleegkundige in ตรงนี้ดีกว่า ใกล้บ้านเอ แล้วก็กดเข้าไป เขาก็จะมีรายละเอียดเพื่อนๆก็เรียนรู้รายละเอียดของเขาไปนะคะ เขาก็จะเขียน ถ้าใครที่เริ่มแบบว่าเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆ ก็เข้าไปอ่านได้ว่า เขาจะเขียนอธิบายว่าตำแหน่งของคุณคืออะไร มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ก็จะ มีหลายแบบนะคะ แล้วก็ เนเธอร์แลนด์พูดได้แบบไหนอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็น สิ่งที่เราต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรเวลาเราเข้าไปทำงานแล้วอะ เขาก็จะบอกรายละเอียด ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปอ่าน นะคะ อันนี้เป็นการเรียนรู้ เห็นไหมเขาบอกว่าภาษาเนเธอร์แลนด์ แค่กู๊ดแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ คือคุณสื่อสาร อ่านออกเขียนได้ น่าจะ เอาดีที่สุดก็จบไม่ต่ำกว่า 2.4 นะเพื่อนๆนะ เนี่ยเนเธอร์แลนด์กูดเนี่ย แล้วก็ Ervaring werkervaring ก็คือประสบการณ์ เขาบอกไม่สำคัญนะคะ ประสบการณ์ไม่สำคัญ โอเค ถ้าใครที่ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นก็ลองพิมพ์เข้าไปได้นะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นเนาะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างของพยาบาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็เขียนคำว่า zorgkundige นะคะ ถ้าเป็นพนักงานขายก็เขียนคำว่า verkoper นะคะเพื่อนๆ ก็ลองไปทำดูนะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ